ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่กันด้วย สวัสดีรอบเช้าวันนี้ตื่นมาสดใสสดชื่นเสียงปกติแล้วนะครับนะ ไม่เจ็บคออะไรทั้งสิ้นแล้วนะ2-3 วันแม่งคอแห้ง พอไปเที่ยวหลายๆวันติดนะก็กลับมาแม่งเสียงเป็นลูกเป็ดทุกทีเลยวันนี้ก็ปกติแล้วนะครับนะ กดเข้า Mythic Potion มาเห็นมีคนเล่นแตกอยู่ 2-3 หน่อนะเกมนี้ ช่วงหลังก็ไม่รู้อะไรของมันก็ไม่รู้เยี่ยมั่งก็บางทีแม่งก็ดีบางทีก็ออกแนวเกมเปรตซะอย่างนั้นนะแต่ช่วงนี้ก็เห็นรู้สึกว่าเริ่มกลับมาก็นะ50-50นะก่อนหน้านี้พี่คิงด่ายู่เลยช่วงนี้เกมที่ไม่ค่อยดีน่าจะเป็นเกมน้องหญิงพี่ยาต้านะช่วงนี้เราก็จะเลี่ยงกันไปส่วนสาวถ้ำตามสภาพช่วงนี้นะได้ตังค์คืนมาแล้วรอบนึงแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนเดิมนะช่วงนี้เกมแมวก็ตึงๆนะแต่ก็เห็นมีคนเล่นแตกทุกวันเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาที่ชอบแล้วกันแต่ช่วงนี้เท่าที่ดูก็ มาจองหนึ่ง เราไม่ได้ไปเล่นนานมากมาจองหนึ่งรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็น fever อยู่เหมือนกันเห็นคนเล่นทั้งวันเลยนานแล้วก็มีคนแตกกันด้วยนะก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีแหละมั้งนะอ่ะโอเคสักเกมหนึ่งก่อนวันนี้เอามา1,000นะช่วงนี้ก็เกมที่เหมือนที่บอกไปก็ นะได้บ้างเสียบ้างก็อยู่ในเกณฑ์สูสีดูดีแต่ก็นะพี่คิงก็ยังชอบอยู่เกมนี้เพราะมันเป็นเกมที่ feature ดีนะยังหาเกมที่ feature ดีๆแบบนี้ไม่ได้นะ ปัญหาคือ พอ feature ดี คำนวณไม่ค่อยจะมีอุ๊ย อะตุยคูณ2แม่ดอกนี้ถ้ามีเข้าคูณสักนิดสักหน่อยเราอาจจะได้สัก100มาให้อุ่นใจก่อน โอ้คำนวณน้อยๆนะ ถ้าดีดูวันนี้คำนวณน้อยๆอยู่ กูซื้อก็ได้มา ดูสิ ไม้แรก ปึ๊บว้าวเลย ปึ๊บ2 ตัว เฮ้ยไอยาสามได้ใช้ไหม มันไม่ได้ใช้โอ้โหจริงๆดอกนี้ได้สัก100ปะโถ อะตะปะโถ นี่ฟ้าเอาโถย ตรงนี้น่าจะได้ที่จริงนี่ถ้าตรงนี้ได้ปุ๊บนะเราได้ลุ้นเขียวอีกดอกหนึ่ง โอ้นี่ว่าวเยอะอ่ะ วายคู่โอ้โหไอ้เหี้ยวายคู่ไม่จ่าย ยัดพร้อม บ้าเลยตรงนี้ ดู เออ เป็นแล้วเป็นแล้วตรงนี้เป็นแล้วโอ้โหยังไม่ได้ใช้คูณเลย เรียบร้อยเจิมเลยไม้แรกไอ้ตัด โอ้โหเยี่ยจริง ไอ้วายสองตัวเมื่อกี้ไม่คำนวณนะแปลกมาก โอ้โหว่าวกระจุยเลยว่ะ กูว่าเราควรจะลดเบ็ด มา อย่างน้อยก็ได้สักไม้อะมา ม่วงลงมาแล้วมีแดงอ่ะ อย่าให้เสียของขอร้องโอ้เสียของจนได้ อุ้ยอ่ะเขียวลงมาสวย ปึ๊บปึ๊บ2 บาทโอ้โหเยอะมากเลยครับปั๊บแดงไม่ได้ โอเคเอาแม่งคูณ3เองคูณเยอะๆหน่อยดิ โอ้ยังไม่เห็นหลักร้อยเลยคูณเนี่ยเอาจริงนะ ช่วงหลังๆมาพี่คิดว่าเกมนี้คูณน้อยไปนิดนึง พอคูณน้อยมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้ว แต่รอบที่แล้วเราก็แตกอยู่นะถ้าจะไม่ผิดรอบล่าสุดที่เรามาก็ได้สัก30-40อยู่มั้ง โหส้มไม่ได้เสียดาย อุ้ยโอ้ยแดงเต็มกระดานเลยเยี่ยว้าว ตรงนี้มีสิทธิ์จะจุก มีสิทธิ์จะจุกฟ้าโอเคอุ้ย15คู่ไอ้ดอกนี้อีกสักดอกโอ้โห เย้ยไม่แถมตัวแพงหน่อยโอเคเอ้ย300ไอ้ยี่น่าจะได้นี่ด้วยคูณ39อะไรก็ได้จังหวะนี้คำนวณก่อนเลยลูกพ่อคำนวณก่อนคำนวณก่อนอ่ะ มีไอ้ยาขวดฟ้ากูตกไปแล้วโอ้2 บาท ไอ้ยา เหลือ2หมุนดีๆดีๆอ่ะม่วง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 ล่วงมาล่วงมาเอ้ยอ่ะโอเคยังมีอีกสักดอกไหม อีกสักดอกโอ้โห ไอ้ยาไอ้ยา ตัวแพงสักทีเร็วหมุนสุดท้ายแล้ว40นี้ได้เรื่องอยู่ โอ้โหเสียดาย โอ้อุตส่าห์ได้15 2ตัวเบิ้ลมา ได้มา400โอ้มันหลุดอยู่แหละแต่ก็ จริงๆน่าจะได้ตัวพวกนี้สัก 2-3 ทีนะเพราะคำนวณเนี่ยคูณ40เนี่ยมึงเห็นไหมเมื่อกี้ดอก300 400เลยนะ แม่นะ อุ้ย แม่หรือจะอยู่ที่ bet 4มา ว่าวเยอะวันนี้ว่าวเยอะ บอกเลย คูณก็น้อยด้วย เมื่อกี้ถ้าไม่ได้15คู่ก็ถือว่าแม่งคูณ10ได้มั้ง โอ้ว่าวเยอะจริงวันนี้ ตายโหงโอ้โหแม่งเกือบ10หมุนไม่มีคำนวณเลยไหมครับ10หมุนแล้วนี่ เอาจริง เอาจริง เอาจริงโอ้โหไอ้เหี้ยเหลือ2หมุนสุดท้ายไอ้เหี้ย0 บาท หมุนสุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ยมาดอกสุดท้าย โอ้ คูณ35มึงดู เหี้ยจริงโอ้โหเสียของสัตว์ มา14หมุน0 บาทไอ้เหี้ยมึงดูได้ดอกสุดท้ายคูณ35บ้าไปแล้ว โอ้ติดว่าวนะวันนี้นะ ว่าวเก่งเลยนะวันนี้นะ มาได้2ไม้ โอ้ยังไม่มีไม้ไหนจ่ายดีเลยเนี่ย ผือแล้วอันนั้นผือแล้วอันนั้น ผือแล้วเพื่อนครับ โอ้โหไหนกูกดข้ามดิ ไม่ได้ช่วยเลย ได้ยินอะไรไหมเขียวกูเนี่ยไม่ได้โอ้โห โอ้7-8หมุนเหี้ยเอาไปหมุนทิ้งเล่นเลยนะ แล้วไม้เมื่อกี้เหี้ยกว่าคือ14หมุนแม่งไม่มีสักบาทมึงดู ตายตายตายอย่างนี้ตาย เอา ฟ้าลงมาได้ไหม ปึ๊บแม่ แดงได้แต่มันไม่มีคูณ มีโอ้ยสอง จบสิ้น จบสิ้น แม่ไอ้ที่ดีๆแล้วไปไม่คูณไปคูณคูณ2อายา15ไม่ได้ใช้อีกแล้ว โอ้ เรียบร้อยกูว่าเรียบร้อย ตรงนี้โอ้โห15ขอหัวมุมอันหนึ่งตายโอเคตายกูหลุด หลุดแล้วโอ้โหอีกสักทีนึงขอร้องกำไรอยู่ตรงไหนโอ้โห โอ้ยมาหมุนสุดท้ายอีกแล้วโอ้โหพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาหัวจะปวดโอ้นี่ลายตัวแพงลง2ทีแล้วยังมึงดูมาหมุนสุดท้ายทุกทีเลย อุ้ย ยังมีความหวัง ยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังว่ามันจะเมตตาปราณีเราไหมครับ เอา ค่อยๆไล่ไปวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีว่าวเยอะมากแต่ละรอบนี้ที่ซื้อนี่ก็ว่าวเป็น10กูใช้คำว่าว่าวเป็น10ได้เลย มีอะดูยขาดตัวหนึ่งอ่ะโอเคมาก่อนมาก่อนมาก่อน แต่รู้สึกว่าคูณ15จะมาดีไหมครับ ขอคูณ100โชว์เป็นบุญตาสักทีได้ไหม ให้เขารู้เราเคยได้ ไอ้ยารวบหัวท้ายแล้วมันมีอะไรบ้างมันไม่มีเลยโอ้แม่งส้มเต็มกระดาน ปะโท มี เอา ม่วงมาแล้วไม่จับสักหน่อยละลูกโอ้ โอ้ยเอ้ยว้าว ไอ้ยา จะได้ โอ้โหกูเลิกเลยได้ไหม ไอ้เหี้ยไม่ขยับเลย ยังดีที่ยังไม่ขาดทุนนะครับโอ้โหเราเมื่อกี้เสียดายสัตว์ โอ้นอกไม่ค่อยโอเลยนอกก็กระจุยเหมือนกัน เอาเขียว โอเค อุ้ย อุ้ย อีกสักทีแล้วแม่ได้นิดเดียว ถ้าจะแถมคูณหน่อยดอกนี้20กว่านะไปเล่นไปอ่ะ โอ้นี่ scatter ไม่แถมเลยนะครับ3ตัวทุกรอบ มีอ่ะโอเคเก็บไปก่อน มี อ่ะ เอาม่วงได้ปึ๊บ แต่เราเมื่อกี้สวยจริง คูณถ้าได้ใช้เมื่อกี้น่าจะพอมีกำไรบ้างโอ้โหแม่งไอ้โอ้2เอง มีฟ้าได้อ่ะปึ๊บ มีโอ้ไม่ครบช่องอ่ะแต่ก็ยังดีได้สักนิดนึง11หมุนมานี่น่าจะคำนวณ ดูดีมีระดับกว่าชาวบ้านเขาแล้ว แต่ก็ นะ มี โอเคโอ้มาอีกรอบนึงได้ไหมขวดฟ้าโอ้ไม่ได้11 9หมุน11 9หมุน คูณ100สักทีที่แม่ง2อีกแล้ว มี ไอ้ยาไม่ได้ อย่างละตัวเขียวกับม่วงฝั่งซ้าย อุ้ย โอเคมีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยขาดตัวเดียวขวดฟ้าฝั่งขวา มันขัดใจเราเว้ยเฮ้ย อย่างละตัวอย่างละตัวอย่างละตัวไม่ลงมาให้แม่งครบๆไปเลยดู มันคำนวณก็จริงนะแต่มันคำนวณดอกเดียวแล้วก็หยุดดอกเดียวแล้วก็หยุดอ่ะ ไม่ขาดทุนมั้งครับแต่ก็ไม่จ่ายอยู่ดีกูดูทรงแล้วเรียบร้อยหมุนสุดท้าย เรียบร้อยหายไป30โอ้โห เอา กำไร500กูเลิกเอา ไม่เอาเยอะเลยเอาจริง ได้500นี่กูเลิกเลยเอามา อุ้ย เอ้ย มาขอน้อยๆขอน้อยๆมักใจดี มาดิมาดิ เบ็ดเจ็ดเบ็ดเจ็ด เบ็ดเจ็ด2ได้เยี่ยมมั้งนะมีแล้วมั้งขวดม่วงไม่ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยโอ้โหอย่าขวดฟ้าโดนขวาง เอ้ยดีๆลูกเอ้ยอย่าติดว่าวอย่าติดว่าว อย่าติดว่าวโอ้อย่าโอ้โหดูกระพริบมาทำไม เอาแล้ว ว่าวกระจุยโอ้โหมันครับ ไม่ได้แหละกูว่า500อันนี้ โอ้โห10หมุนนะเยี่ย0 บาทตายห่า ดู หมุนสุดท้าย โอ้โหสุดยอด0 บาทจริง ไอ้ยาไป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  ไปกันให้หมดทางไป เยี่ยแล้ววันนี้ ถ้าจะเยี่ยขนาดนี้นะ โอ้เอ้ยยังได้ข้างบนลุ้นเขียวเขียวแม่นะ5 ช่องไม่ติดเขียวเลยสักมุมมึงดู อะไรจะตึงขนาดนี้โอ้ ยอมเถอะยอมเถอะ ยอมเถอะถ้าจะขนาดนี้แล้วยอมเถอะ ข้ามมาแล้วจะช่วยได้ไหมอ่ะม่วงได้อ่ะคูณ5ขอทุนกูคืนก็ได้ไหมเอา ทุนกูคืนมา6 หมุนสุดท้ายม่วงได้มันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะมันลุ้นยากกันนะดู โอ้เหลือ5หมดแล้ว ปึ๊บแดงได้ลุ้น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 โอ้ เออเอาอุ้ยเหล่านี้สวยอยู่มีไอ้ยา อย่างละตัว โอ้อย่างละตัว อะไรก็ได้คำนวณมาลูกมา สักพรึบสักพรึบ จ่ายเถอะเยอะจ่ายเถอะขอร้องจ่ายจ่ายสักนิดนึงก็ยังดีมา โอ้ นิดเดียวจริง โอ้ได้มา100 เดียว เอา เป็ด9หมดแม็กจัดไปลูกพ่อ เหลืออยู่8 บาท จะอยู่จะไปก็ที่ไม้นี้แหละโอ้ยเอ้ยไม้ปวดใจ ไม้ปวดใจโอ้โหคูณ20เรียบร้อยโอ้โหดูเป้ากระจุยจริงๆไหมครับ ไปแล้ว8หมุนนะครับ ไม่เห็นคำนวณเลยสักทีตอนนี้6หมุนสุดท้าย โอ้โหแม่เจ้า0 บาทเลยไหม0 บาทเลยไหม ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยเนี่ยดู เมื่อวานกูเข้า free spin 3-4 รอบติดไอสัตว์ไม่จ่ายเลย เรทมากดูโอ้โหดู เรียบร้อยจริงหมด พอไม่เพิ่มไม่เติมไม่เติมอะไรทั้งสิ้นแล้วโอ้ ไม่ไหวนะถ้าอย่างนี้ว่าวกระจุยอย่างนี้ไปยี่ดวงกวนวันนี้ก็ยังไม่โอไว้เฮ้ย เรียบร้อยหมดจริง โอเคพอ1,000รู้เรื่องรู้ราว แม่คุณสวยๆมาแม่งไม่ได้จับเลยมั้งครับนะวันนี้แล้ว ก็มีไม้ที่จ่ายอยู่แหละแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าว่าวเยอะ15หมุนแม่งว่าวไปเป็น10สูงสุดวันนี้คือ14หมุนที่ว่าวทิ้งไปคืออย่างเยี่ยเลยนะอ่ะโอเคไหมครับเติมไปก็น่าจะหมดวันนี้นะไปเล่นเกมอื่นดีกว่าไหมครับนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามโยบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ